ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็วันนี้วันศุกร์นะครับ ที่ เก้า นะฮะสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ เวลาประมาณประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะเคสนี้เร่งด่วนนะครับ จี สามสิบ ลูกค้าเรานะครับ มาด้วยอาการไฟ engine โชว์นะครับ จาก EP หนึ่งนะครับ นะก็ นำคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าไปตรวจสอบนะครับ พบว่า อ่าไอเสียนะครับ มีปริมาณที่เยอะนะครับ เต็มตัวกรองนะฮะ ก็ catalytic ครับนะครับ แล้วก็กรองอนุภาคนะครับ เริ่มจะตันนะครับนะหรือค่าไม่ได้ตรงตามที่โรงงานกำหนดนะครับ นะไฟ engine ยังโชว์ขึ้นมาครับ ตอนนี้เราดำเนิน เปิดนะครับ ไล่ระบบนะครับ ไอเสียนะครับ นะโดยการ ใส่สารน้ำยานะครับ เข้าไปสลายนะครับ เพื่อให้ ตัว catalytic นะครับ โล่งนะฮะแล้วก็ตัวกรองอนุภาคครับ โล่งนะฮะทำให้การไอการคายไอเสียเป็นปกติตามค่าที่โรงงานกำหนดนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะครับ start warm นะครับนะ ก็สักพักหนึ่งจะมีควันออกมาเยอะนะฮะแล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากนะครับ นะตอนนี้ผมยืนอยู่ท้ายรถนะฮะ ก็ค่อนข้างเหม็นนะครับ นะก็ tracker กำลังทำอยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ นะควันจะเริ่มออกฮะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ดูตามกันไปครับ เอฟ ซี นะเป็นแนวทางนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่ารถหาอาการด่วนนะครับ ลูกค้าจะวิ่งต่างจังหวัดพรุ่งนี้นะครับนะเราต้อง ทำงานด่วนให้เลยนะครับนะในเมื่อไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ นะเราจึงทำการ learning เครื่องยนต์นะครับนะแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์เข้าไป รีเซ็ตระบบนะครับ นะ ขจัด คราบนะฮะที่มัน ติดอยู่ใน catalytic นะครับกับตัวกรองอนุภาคนะครับให้น้ำยามันเข้าไปสลายนะครับ โดยใช้นะเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัวผลักดันไอเสียออกมานะครับ นะเพื่อให้น้ำยาวิ่งเข้าไปในตัวกรองนะครับ นะ ก็ สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ นะระบบก็จะ กลับมาเป็นปกตินะครับ นะก็หมั่นตรวจเช็คนะครับรถคันนี้นะตาม อี พี แรกนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับเป็นกิโลที่น้อยมากนะครับ ลูกค้าซื้อมาเมื่อ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับนี้ นะผมรู้ประวัตินะครับ นะเพราะว่าลูกค้าเป็น ชั้นผู้ใหญ่นะ ก็ใช้ในเรื่องงานครับนะก็จะเดินทางต่างจังหวัดตลอดนะครับ เกี่ยวกับพวกกฎหมายเนี่ยนะครับ นะ ใช้ขึ้นใช้ลงนะภาคเหนือภาคอีสานตลอดนะครับ วิ่งขึ้นลงตลอดเพราะนั้นถ่ายน้ำมันเครื่องรอบต่อรอบเร็วมากครับ หนึ่งหมื่น โลนะครับ ของเหลวอยู่กับเรานะ ก็ จากที่ซื้อรถมานะครับ ไฟโชว์เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกเป็นไอตัว มอเตอร์นะ ยกลิ้นแฟบนะครับที่คอยดีนะ ขาขาหักนะครับ เลยไม่ ทำการแจ้งนะครับ ค่า นะทำให้ไฟโชว์นะครับเราจึงทำการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ แล้วรอบนี้คือรอบที่สองนะครับ ไฟโชว์เกิดจากค่ายเสียเต็มนะครับเพราะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนี่ สอบถามเจ้าของนะใช้ บี เจ็ด นะฮะ นะใช้ บี เจ็ด ก็จะตันเร็วหน่อยนะครับแล้วก็หัวฉีดก็อาจจะอุดตันเร็วนะ นะ อ่าเจ๊กุ๊กเหรอเจ๊กุ๊กมานั่งดูดิควันไปทางนู้น ไม่ควันไปทางนู้นไงยังไม่ได้กินพอดีเจ๊กุ๊กมาเตือนนี่อ่ะถ่ายหน่อย เจ๊กุ๊กมาเตือนครับกลัวโดนควัน อ่าโอเค เป็นสารพิษใช่ไหมอ่าโอเคโอเค อ่าโอเคเดี๋ยวไปถ่ายหน้ารถเจ๊กุ๊กมาเตือนนะพอดีผมนั่งอยู่ท้ายรถนะ ก็ อ่านี่ฮะควันเริ่ม ควันเริ่มตุยนะเห็นไหม ควันเริ่มตุย นะครับ นะนี่ฮะ ก็ผมถ่ายด้านข้างแล้วกันครับ เห็นไหมควันเริ่มออกอาจจะถ่ายเยื้องๆครับให้ท่านเห็นนะ เห็นไหมควันเต็มเลยฮะ นะครับควันเต็มเลยครับ นะ ก็ตอนนี้เครื่อง ทำการ learning อยู่นะครับ นะ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบครับโดยประมาณนะครับถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบเครื่องจะทำการเร่งนะครับ นะเมื่อสักครู่แท็กเกอร์วิ่งไปเติมน้ำมันมาให้เต็มถังนะครับ นะครับพรีเมียมนะแล้วก็ วัดรอบตอนนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีโดยเฉลี่ยนะครับ ไม่มีคนเร่งนะ ดูที่ขาคันเร่งครับไม่มีนะ ไม่มีใครเหยียบคันเร่งนะครับ นี่ฮะ รอบขึ้นมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะ นะโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับเป็นตัวจัดการนะครับ อ่าแท็กเกอร์เริ่มแล้วนะ เป็นไงลูก อ่าเริ่มอ่าเดี๋ยวใส่ท่อ นะแท็กเกอร์ใส่ท่อแล้วครับมันฟุ้งนะ นะก็ไม่ไหว นะครับไม่ไหวนะก็ผลัก ผลักควันนะครับออกมาทางนี้แทนนะ ก็เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ขอดันนี้หน่อย นะ ก็ต้องเปิดพัดลมตัวใหญ่ไล่ด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวฮะ ก็ค่ายเสียแรงมากครับ ขออภัยนะแป๊บนึงครับภาพไม่ smooth ครับเดี๋ยวผมดันโต๊ะก่อน อันนี้นะครับ ควันจะออกแบบนี้ครับ นะฮะ นะควันก็จะออกแบบนี้ครับ นะโชยไปแบบนี้ครับ นะชึ่งเลยครับ นะ ก็มันออกสองท่อนะครับออกท่อนู้นด้วยนะฮะพอดีไทเกอร์มันอุดอุดไปท่อเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ผมรายงานตามนี้นะครับนะหวังว่าท่านคงเข้าใจนะเดี๋ยวดำเนินการ ไล่เสร็จนะก็จะดำเนินการวิ่ง test ทดลองนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ นะเพื่อความชัวร์นะครับ นะไทเกอร์กำลังเดินไปเดินมาครับตรวจสอบอยู่ครับ ก็เคสพิเศษนะเร่งด่วนนิดนึง เพราะ ต้องรีบใช้รถนะครับเราจึงทำการเคลียร์ให้เลยนะ ไทเกอร์ไฟยังเด้งอยู่นะลูก ไฟเครื่องเด้งขึ้นมาอยู่นะ ยังไม่ได้เคลียร์นะ เนี่ยครับไฟเครื่องยนต์ยังอยู่นะฮะ แล้วก็ตำแหน่งไฟสูงนะทำงานอยู่ นะครับ ก็เครื่อง warm อยู่นะ พันแปดร้อยรอบต่อนาทีครับ โอเคนะครับส่วนด้านหน้านะครับผมอัดพัดลมอยู่นะ เพราะตอนนี้เราเดินเครื่องนะ ฟรีเครื่องไว้ครับ นะเสียงเครื่องก็เป็นปกติดีนะครับจากการตรวจสอบ นะ ก็ไม่มีอะไรนะ นะฮะเสียงเครื่องปกติดีมากครับ ไม่รั่วไม่ซึมเลยนะครับเพราะรถกิโลน้อยมากครับ หล่อเย็นก็ไม่ลดระดับนะครับ ก็ อีกสักพักครับคงจบปัญหานะครับสำหรับ จี สามสิบ คันนี้ครับ ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องไฟโชว์นะครับ นะบางทีอาจจะเกิดปัญหาเพียงแค่เล็กน้อยนะครับ นะบางทีเข้าไปนะ ช่างบอกเป็นเรื่องที่ใหญ่ครับ อ่าจะต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวแพงๆหรือยกเครื่องอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นระวังนิดนึง รถ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลครับรุ่นใหม่ๆนะครับส่วนมากนะเป็น รอบนอกนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบทั้งนั้นแหละครับที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับ แรงม้าคันนี้นะครับยังไม่ตกนะอัตราเร่งดีอยู่เกียร์เปลี่ยนครบ นะครับแอร์ก็เย็น นะเพราะฉะนั้น เขาแจ้งเตือนว่า ค่าไอเสียที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันไปอุดตันนะครับนะพวก catalytic พวกกรองอนุภาคครับนะเริ่มเต็มเพราะฉะนั้นมาตรวัดพวกนี้จะมีท่อแรงดันอยู่นะครับ เพื่อเช็คค่าหัวท้ายนะครับ นะถ้าเกิดว่าแรงดันแตกต่างกันเมื่อไหร่นะครับ ก็ จะทำให้กล่อง อี ซี ยู รับรู้ได้นะว่ารถเนี่ยเริ่มคายไอเสีย ล่าช้านะครับหรือหรือเกิด การตันในระบบ ที่มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น ไฟ engine จึงแสดงสถานะขึ้นมานะครับให้เจ้าของรถนำรถเข้า service ให้ช่างทำการตรวจเช็คนะครับ นะเมื่อทำการปรับ เปลี่ยนนะหรือตรวจเช็คนะทำการแก้ไขเรียบร้อยก็ออกไปวิ่งใช้งานต่อได้ครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจนะ ก็อันนี้หลุดนะครับเนี่ย ผมเปิดพัดลมพวกนี้หลุดเลยผมงงมากเลย อาจจะลองใส่ลูกค้าดู นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีนะครับ นะท่านไหนมีปัญหานะครับใกล้ ละแวกนี้ครับลพบุรีนะครับ มา ใช้บริการเราได้นะครับนะ เราก็จะพูดแต่ความจริงนะครับ นะ ถ้าท่านมาใช้บริการเรานะครับ แล้วก็ไม่ช้าอย่างที่ท่านคิดนะหากเป็นเคสไม่ลึกครับ เราจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับแต่ก็ต้องอยู่ในห้วงขั้นตอนของ การทำงานของเรานะครับเป็นเงื่อนไขนะ นะจะรวดเร็ว มานั่งรอเลยคงไม่ได้นะครับ นะส่วน เจ้าของรถคันนี้ก็ผมให้กลับไปแล้วนะครับนะ ก็พรุ่งนี้เช้ามารับรถครับแต่เช้าครับเพื่อไปธุระนะครับที่ต่างจังหวัด นะก็ยัง สามารถนำรถไปใช้งานต่อได้ฮะเห็นไหมฮะ การที่เรามีอู่ประจำครับ นะเวลานำรถเข้าซ่อมครับช่างก็จะไม่เล่นตัวครับ นะเพราะเพราะเราเป็นลูกค้าเขาใช่ไหมฮะเขาก็จะดูแล service รองรับท่านตลอดเวลา นะครับเพราะว่าท่านนำเงินมาให้เขานะครับ อยู่กับเขาปีหนึ่งหลายๆหนนะครับเพราะนั้น ข้อดีของอู่ประจำครับนี่แหละครับคือเหตุผลนะครับ แล้ว การซ่อมนะก็จะไม่มีการดองนะหรือดึงรถไว้เรียกราคานะครับเพราะเรารู้ว่าลูกค้าเราต้องการใช้รถ ลูกค้าคนนี้ มีรถหลายคันไม่รีบให้ทำสบาย ลูกค้าคนนี้มีรถคันเดียวต้องใช้หาเงินด้วย นะตัวช่างก็จะมีความเข้าใจนะแล้วก็กระตือรือร้นในการทำนะครับ เพื่อ จะให้รถเนี่ยเสร็จโดยสมบูรณ์นะครับแล้ว ท่านจะได้ออกไป ใช้งานได้อย่างปกตินะครับโอเคนะครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้เราครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ก็สวัสดีครับ เห็นไหมควันตุยแล้วฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูหลังอีกทีนึงครับขอบคุณนะครับ ดูค่ายเสียนะอันนี้ท่อฝั่งเดียวนะครับออกขนาดนี้ครับ เนี่ย นะอีกฝั่งหนึ่งก็ออกนี้ครับ ตุยเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ